หลังจากที่ทำบ่อครับ ก็เอาปลาคราฟมา มาลง เนี่ยครับ เลี้ยงซื้อมาตัวละห้าบาท ประมาณนี้ครับ ซื้อมาร้อยตัวห้าร้อยบาทครับ แถมด้วยครับ ร้านทองพันปลา เดี๋ยวจะห้อยเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ จะเลี้ยงครับ ตัวละห้าบาท ประมาณนี้ครับร้อยกว่าตัว แถม ซื้อห้าร้อย ก็เป็นประมาณนี้ นี่ครับ มีน้ำตก แล้วก็มีตัวทำออกซิเจน ตัวดูดน้ำขึ้นไปประมาณนี้ครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ เป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน แล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพครับ วันนี้มาเลี้ยงปลาคราฟตัวละห้าบาทครับ ซื้อมาจากร้านทองพันปลา ประมาณนี้ครับ ตัวละห้าบาท เนี่ย ผมซื้อมาก็ ร้อยกว่าร้อยตัวตัวละห้าบาท เอามาใส่บ่อน้ำตก ก็ประมาณนี้ครับ เลี้ยงได้แล้ว แช่น้ำ ไว้ประมาณ สามสี่ วัน เพราะว่าผมบ่อนี้ก็ทำขึ้นมาก็เอาปูนฉาบใส่กันซึม แล้วก็น้ำแช่ไว้สามวัน แล้วก็เลี้ยงปลาคราฟกะว่าจะเลี้ยงให้ตัวใหญ่ บ่อ ปริมาณปลาร้อยตัวก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ แต่ว่าก็อยากเลี้ยง เลี้ยงไว้ดูเล่น นะครับปลาคราฟที่ร้านทองพันปลาครับ ใครสนใจก็ มีเบอร์ เดี๋ยวจะห้อยเบอร์ไว้นะครับ ประมาณนี้ นี่คือปลาคราฟตัวละห้าบาทครับ ใครที่สนใจก็ ตอนนี้มีเยอะเลยนะครับ ตัวใหญ่ด้วย ประมาณนี้ครับ ทำบ่อขึ้นมา เป็นบ่อเลี้ยงปลาเป็นน้ำตก เป็นบรรยากาศดีๆ ประมาณนี้ครับ ก็เป็น แนวทางให้เรานะครับ นี่ครับ ทำน้ำตก มีร่มไม้ ปลูกกอไผ่ไว้ ทำบรรยากาศดีๆนะครับ เลี้ยงปลาคราฟ การเลี้ยงก็ ไม่ยากครับ เพราะว่าเราก็ต้องทำออกซิเจนซื้อออกซิเจนมาสองร้อยครับ ในร้านทองพันปลามีหมดเลย แล้วก็ซื้อตัว ตัวดูดน้ำขึ้นไป ที่ทำน้ำตก นะครับ ก็ตัวละห้าร้อย หลังจากนั้นผมไปซื้อปลาร้อยตัวตัวละห้า เอามาปล่อย นี่ครับ สวยครับ ประมาณนี้ เป็นแนวทางของคนอยากเลี้ยงปลาคราฟ ตัวเล็กครับ ตัวใหญ่ก็มี แต่ที่ผมเลี้ยงอยู่ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆดูความสวยงามของปลาคราฟน้ำก็ใสดีครับนี่ครับ ประมาณนี้ วันนี้มาแนะนำเลี้ยงปลาคราฟครับลองเลี้ยงกันดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามครับช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การเลี้ยงปลาคราฟ แบบสวย ให้อาหารก็ ตอนเช้า ยี่ห้อไหนก็ได้ครับเม็ดเล็ก ซากุระถุงละสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทมีหมดเลย ทำให้มันชินแล้วก็ดูว่าพื้นที่ที่เราจะให้อาหารตรงนี้มันก็จะชินมันก็จะมามันก็ไม่กลัวเรา เลี้ยงไว้ให้ลูกๆดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตามครับการเลี้ยงปลาคราฟในบ่อที่ทำเอง แบบบ้านๆเรานี่แหละ ก็อย่าลืมกดติดตามครับครับสวัสดีครับ